สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันอีกวันนี้เช่นเคยนะคะ กับวรดาผ้าคามนะคะ เป็นวันพุธนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันเหมือนเดิมนะคะ เราจะนำสินค้าดีๆ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นๆอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมีผ้าคลุมไหล่หรือผ้าพันคอสวยๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ให้ดู อี พี ด้านบนให้ดีนะคะ แล้วก็ดู number นะคะ แบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านอยากได้ number ไหนก็บอกมานะคะ รับรองค่ะสินค้าจาก number ที่ท่านดูนะคะ เป็นสินค้าเบอร์ที่ส่งให้ทุกๆคนนะคะ เราจะไม่สับเปลี่ยนสินค้านะคะ หากสินค้าของท่านดูแล้วท่านก็จดเบอร์จดอะไรโทรหาวรดาได้นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์โทรก็อยู่ด้านบน ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะ ในคลิปนี้วันนี้วรดาก็จะมารีวิวสินค้านำเสนอผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอลายลูกแก้วนะคะ สี่ตะกอนะคะ หรือเรียกว่าภาษา ทอก็เรียกสี่เขานะคะ ผ้านุ่มๆจากราคาผืนละสามร้อย สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยห้าสิบ เราไม่ขาย เราขายเพียงสองร้อยห้าสิบ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากซื้อไปฝากไปต้อนก็โอเคนะคะ อันนี้นะคะเป็นผ้าพันคอสวยงามนะคะ อันนี้เป็นลายก้างปลานะคะ สวยค่ะ ลายก้างปลาดูนะคะ เป็นลายเรียบร้อยเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นสีขาวผ้านุ่มนะคะ เราไปพันคอสวยงามอุ่นนะคะ สินค้าอุ่นค่ะ ผ้าเป็นผ้าของอ่าชาวอีสานแท้แน่นอนนะคะ ผ้าเนี่ยค่ะ เราจะใส่อย่างนี้สวยค่ะ อุ่นด้วยนะคะ อันนี้ผืนหนึ่งสองร้อยห้าสิบนะคะ สวยนะคะ มีหลายผืนนะคะ เป็นลายนี้นะคะ อันเดียวกันนะคะ วรดาจะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเพียงผืนละสองร้อยห้าสิบนะคะ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number หนึ่งสวยงามแท้ อันนี้ครึ่งเดียวนะคะ ถ้าหมดผืนจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะไม่เอาออกหมดเพราะว่าเราพับไม่ไหวนะคะ สินค้ามีมากมาย อันนี้คือ number หนึ่งนะคะ วรดานำเสนอเพียงผืนนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านต้องการท่านก็แคปไลน์ add หน้าจอได้นะคะ แคปเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายสองร้อยห้าสิบนะคะ กติกาเหมือนเดิมโอนก่อนนะคะ แล้วก็ค่าส่งเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อรอบนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านอยากได้หลายๆผืนก็มีนะคะ ลายเดียวกันนะคะ เอาไปฝากไปต้อนหรือหากท่านอยากได้กล่องก็ซื้อกล่องเพิ่มนะคะ กล่องละยี่สิบบาทขายในราคาต้นทุนนะคะ number หนึ่งนะคะ มีหลายผืนนะคะ หากท่านต้องการ number หนึ่งก็มีสวยแท้แน่นอนเราจะไม่คือออกมานะคะ อันนี้คือ number หนึ่งนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานี้เป็น number สองนะคะ ลายลูกแก้วเหมือนกันนะคะ ผ้าสี่ตะกอผ้านิ่มนะคะสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ อากาศเย็นๆพันได้คุมคุมคุมหัวก็ได้นะโพกหัวก็ได้ number สองนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ จากราคาสามร้อยห้าสิบเราไม่ขายขายเพียงสองร้อยห้าสิบนะคะ number สอง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดอยากเอาไปฝากไปต้อนนะคะ หรือเอาเป็นของสมมาหรือเรียกว่าของไหว้ก็ได้นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เป็นผ้านุ่มเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ งามมาก พร้อมคามแท้ของจังหวัดสกลนครนะคะ number สองนะคะ มีหลายผืนนะคะ number สองนะคะ หากท่านต้องการท่านอยากได้ก็โอเคนะคะ อันนี้คือ number สองนะคะ มีหลายผืนนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ ต่อมานี่เป็น number สามนะคะ number สามนี่มีอยู่สีผืนเดียวนะคะ อันนี้เป็นสีเทานะคะ เทานะคะ ขอบเทาที่เรายกเมื่อสักครู่เทาแต่ขอบสีคราม อันนี้เป็นขอบเทานะคะ ในราคาเดียวกันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ number สามนี้เรามีอยู่ผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวเพราะคะเขากันมานะคะ สินค้าของเรานะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายทุกอย่างนะคะ ที่เรายกขึ้นมานะคะ ให้พ่อแม่ดูลายให้ชัดนะคะ อย่าดูสีนะคะ ดูลายนะคะ สินค้าดูตามลายนะคะ ลายผ้าเป็นแบบไหนลายตรงกันเป๊ะนะคะ บางทีบางครั้งเรายกขึ้นนะคะ จะเป็นสีสะท้อนจากโทรศัพท์ด้วยนะคะ จากแสงไฟด้วยนะคะ อันนี้เป็นสีล้วนนะคะ สวยเหมือนกันนะคะ สีล้วนงามแท้แน่นอนนะคะสองร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ ขอยกเป็น number สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบ capture capture เลยนะคะสองร้อยห้าสิบซื้อไปฝากไปต้อนเป็นของสมมาหรือของไหว้ก็ได้นะคะ ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า สินค้าทุกอย่างของเรามีขายนะคะ สินค้าทุกอย่างของเรามีพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้าเขางามโอเคนะคะ สินค้าเราโอเคทุกผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านสนใจท่านรีบ add ไลน์เลยนะคะ number สี่นะคะ number สี่นะคะ สวยค่ะ มีหลายสีหลายผืนนะคะ สีเข้มนะคะ number สี่นะคะ ต่อมาเป็น number ห้าตัวนี้นะคะ number ห้า number ห้าสวยแท้แน่นอนนะคะ เป็นสีครามนะคะ อันนี้ขอบเข้มนะคะ ขอบเข้มนะคะ number ห้าหากพ่อแม่พี่น้องต้องการสนใจแคปเลยนะคะ เบอร์ห้าเป็นขอบสีเข้มนะคะ เบอร์ห้ามีหลายผืน แต่มีขอบจืดกับขอบเข้มเป็นเบอร์ห้าเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นขอบเข้ม รับประกันนะคะ สินค้าสวยงามนะคะ สวยงามผ้านุ่มนะคะ ผ้านุ่มนะคะ สินค้าเราคัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สินค้าเรางามนะคะ สินค้าเราตรงหน้าปกนะคะ สินค้าโอเคนะคะ สวยนะคะ อันนี้ number ห้าขอบสีเข้มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอบเข้ม แต่ถ้าท่านอยากได้ขอบออกจืดๆหน่อยก็เป็นตัวนี้นะคะ อันเดียวกันนะคะ number ห้าแต่เรียกว่าขอบสีจืดนะคะ ถ้าท่านอยากได้ขอบสีจืดก็เหมือนกัน number ห้านะคะ ท่านทักได้เลยว่าจะเอาขอบสีจืดหรือสีเข้มนะคะ สีเข้มก็มีหลายผืนนะคะ เนี่ยวรดามีสินค้าพร้อมขายนะคะ พร้อมขายหลายผืนแท้แน่นอนนะคะ และต่อมาตัวนี้นะคะ เป็นสีย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติสวยงามจริงๆ ปกติตัวนี้ราคาต้องขายสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้เราก็มาลดหลั่นขายให้ราคาเดียวกันเลยค่ะ มีลายสายฝนด้านในด้วยนะคะ เพียงสองร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์งามมากนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number หกนะคะ number หกสวยค่ะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกจ้ะตรงหน้าปกนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ มีลายสายฝนด้านในผ้างามนะคะ ผ้างามมากเลยนะคะสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ เรานะขายในราคาโปรช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ มีหลายผืนนะคะ มีหลายผืนนะคะ หากท่านอยากได้ก็โอเคนะคะ มีหลายผืน แล้วต่อมาเรามามีเป็นเบอร์เจ็ดลายเดียวกัน แต่ตัวนี้ท่านดูดีๆ มันจะไม่มีสายฝนด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะ จะไม่มีสายฝนด้านในเห็นไหมคะ อันนี้จะมีแต่ลายผ้านะคะ ตัวนี้นะคะ สวยนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะสองร้อยห้าสิบเช่นกัน อันนี้ก็มีหลายผืนนะคะ ตัวนี้จะไม่มีสายฝนด้านในนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูดีๆนะคะ ของเรามีจริงพร้อมขายและตรงหน้าปกนะคะวรดาขายสินค้าตรงหน้าปกชัดเจนนะคะ ขอให้ท่านดูลายดีๆ สินค้าที่ส่งไปตามลายเป๊ะทุกอันนะคะ ขอให้ท่านดู แล้วก็ขอให้ท่านเช็คนะคะ เวลาวรดาคิดตังค์ให้นะคะ ขอให้ท่านตรวจสินค้าแล้วรีบทักมาเลยนะคะ ถ้าท่านโอเควรดาก็จะส่งให้ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะ อันนี้ number เจ็ดนะคะ ก็มีหลายผืนเช่นกันนะคะ number เจ็ดนะคะ ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ ต่อมานี่ number แปดนะคะ อันนี้ยิ่งสวยนะคะ ย้อมเปลือกไม้เปลือกประดู่อย่างแท้แน่นอนเลยนะคะ ค่ะสวยจากสามร้อยห้าสิบไม่ขายขายสองร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านดูนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ number แปด สองร้อยห้าสิบนะคะ ท่านอยากได้ number ไหนก็ add ไลน์แคปมาเลยนะคะ สวยค่ะ ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติผ้านุ่มเลยนะคะ ผ้านุ่มนะคะ คลุมเข้าไปอย่างนี้ง่าย ๆ ก็อุ่นแล้วนะคะ สินค้าของเราสวยค่ะ ของคนไทยผลิตที่จังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ number แปดนะคะ ตัวนี้ number แปดนะคะ ย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะ ก็มีอยู่นะคะ มีหลายผืนนะคะะท่านต้องการกี่ผืนก็ทักมานะคะ ต่อมานี้เป็น number เก้านะคะ number เก้าอันนี้ สวยเหมือนกันสีขาวสีตะกอนะคะ ตัวนี้เป็นครามเข้มแต่มีขอบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ number เก้านะคะ ก็มีนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายท่านต้องการ add แคปนะคะสองร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ number เก้า สินค้าของเราตรงหน้าปก สินค้าของเรางามตรวจเรียบร้อยเช็คเรียบร้อยนะคะ ก่อนวรดาจะรับซื้อสินค้าก่อนวรดาจะ เอาเข้าร้านต้องตรวจกับแม่กี่ทอให้เรียบร้อยเลยนะคะ สินค้าของเรางามแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น number สิบนะคะ นี่ค่ะ สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นสีขาวลายลูกแก้วเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะ งามนะคะ number สิบนะคะสองร้อยห้าสิบหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ add ไลน์แคปเลยนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะ สินค้างามเนื้อหนาเนื้อแน่นด้วยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ โอเคทุกผืนเลยนะคะ อันนี้เป็น number สิบเอ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ อันนี้เป็น number สิบสองนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ number สิบสองนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอนะคะสี่ตะกองามนะคะ อันนี้เป็น number สิบเอ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดต้องการแคปเลยนะคะ ตัวนี้ number สิบเอ็ดนะคะ แคปเลยสวยงามแท้แน่นอนเลยนะคะ number สิบเอ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในคลิปนี้เราก็เป็นผ้านะคะ ผ้าพันคอนะคะสี่ตะกอนะคะลายลูกแก้วนี่ค่ะอุ่นดีใส่สบายนะคะ วันนี้วรดาก็มายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษเพียงผืนละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยในราคามิตรภาพนะคะหากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ add ไลน์จากเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด นะคะวรดาผ้าคามโทรหาได้นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะวรดาขอขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ